ก็มาตรวจเช็คแปลง อ้อย เช็คดินดูครับ จะเอารถตัดไปตัด นี่ติดทุ่งนาเลย อันนี้เป็น เทศบาลเขาบางแก่กับอำเภอหนองฉาง ก็มาดูเช็ค คาดการณ์ว่าประมาณปลายเดือนนี้ รถตัดน่าจะลงได้ก็ลองมาเช็คดูอีกทีนะครับ ข้างๆก็ทำนาน้ำปิ่มครับสูงกว่าอ้อยอีก <coughs> เดินไปนู่นละ นี่ อ้อย ข้างบน ค่อนข้างดีครับแต่ครึ่งล่างก็ เป็นที่นานะครับช่วง นั้นยังไม่ได้ทำร่องเหมืองป้องกันน้ำ สับลงไปหา ก็จะย่อยหน่อยครับ แต่โดยรวมผลผลิตแปลงนี้ก็ยังโอเคอยู่ เดี๋ยวไปดูทางท้ายครับ พอรถตัดนี่ต้องวิ่ง ยาวทุกร่อง ต้องเช็คตรวจดูให้ดีครับ นี่ฮะ ทุ่งนี้เพิ่ง ตามไปก็น่าจะได้ประมาณสัก2 เดือนจะ3 เดือนมั้งครับข้าวเนี่ย2 เดือน นี่ ก็เดินยาวเลยมาดูข้างหลัง พอรอบที่แล้วมาดูข้างหลังมัน ยังลุ่มๆอยู่ ยังเปียกอยู่ครับ <coughs> เนี่ยท่อนนี้อันตรายครับเนี่ย <coughs> อีตรงนี้ไม่น่าจะได้ ไม่น่าได้หรอกมิด แทงจมเลยครับ ต้องรอประมาณกลางเดือนหน้าละมั้ง
ฮัลโหลครับ อันนี้ใครเนี่ยผมไม่เห็นรูปเลย พอดีผมอยู่ทุ่งนา อ้าวโอ้โหจำเสียงไม่ได้นึกว่าเสียงสาว
นะครับ
ว่าไงครับ ไม่เหมือนเนาะ
นี่
เออผมไม่ได้เข้าไปที่ผมอยู่ทุ่งนา
มีแปลงอ้อยอยู่แปลงเดียวเลยครับนี่ รอบๆเป็นทุ่งนาหมดเลย
ถ่ายรูปส่งไลน์หน่อยพอดีสัญญาณไม่ค่อยดีด้วยมันอยู่ตรงเขาเนี่ย
นี่
มันไม่มีรูปไม่มีอะไรขึ้นเลย
นี่ครับ โอ้โห เสียงปลายังผุดในร่องน้ำอยู่ครับ ยังลงไม่ได้ นี่ ปลาในร่องน้ำเยอะมาก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นะฮะ อันนี้เขาเพิ่งเกี่ยวไปยังไม่ได้ย่ำทำใหม่ครับ อันข้างๆนี่ย่ำทำใหม่แล้ว เขียวดีจังเลยครับ น่าจะยังนี่นะกลางแปลงเพราะช่วงนี้อ้อยหนา จะแห้งยากหน่อย ใช้รถตัด ยังเป็นน้ำอยู่ยังไม่ได้หรอก กลางเดือนหน้าจะได้หรือเปล่าไม่รู้ เนี่ย ดูแล้ว รถตัดจะตัดได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าโอ้โห ลำบากเลยครับ ยังเปียกอยู่ โอ้โห แล้วก็พื้นที่ต่ำกว่านาซะด้วยครับ เนี่ย ขนาดลอกลองเหมืองกันไว้แล้ว เพราะว่าระดับน้ำสูงกว่าพื้นประมาณศอกหนึ่ง ตอนนี้น้ำลอดวิ่งไปใต้พื้นก็มันก็จะซึมขึ้นมาอีก เนี่ย น้ำร่องน้ำยังไม่แห้งเลยครับ ระดับหนาสูงกว่า เพราะพื้นที่ทำนาเขาจะสูบน้ำใส่ แล้วก็จะซึมไปฝั่งห้อย เนี่ย นี่ดูบรรยากาศทุ่งนาโดยรวมครับ งั้นแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ